แหมแน่นอนจริงเลยเน็ต ไม่เป็นไรคุณได้มา120,000แล้ว คุณเลิกก็ได้วะ โอเค เดี๋ยวนะครับ ทองมันจะ swinging วนเวียนประสาทเราอยู่แถวๆนี้ นะครับ range จะอยู่ราวๆผมขอดูก่อนนะ1833นะครับ1832เอา1832ดีกว่าเอานะเป็นฐานเดิมเลยนะเหมือนเมื่อวานเลยนะ ช้อน buy เหมือนเดิม SL 1832นะครับแล้วก็กรอบก็อยู่ตรงนี้1845ไม่เกินนี้นะอย่าเพิ่งเกยนะถ้ามันเลยนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันถ้ายังไม่เลยคุณเล่นในกรอบได้เลยนะครับคุณตามสบายเลย up to you เลยจะ sell จะ buy ตอนนี้มัน sideway แล้ว นะครับก็ตอนนี้ดอนอ่อนก็ช้อน buy ก็แค่นั้นแหละ นาทีจะจบรู้เรื่องนะไปแล้วได้ค่าโดนแล้ว120,000ฝันดีขอให้โชคดีเด้อระวังนิดนึงนะถ้าวันนี้ไม่มีข่าวอะไรก็ สวิงอยู่อย่างเงี้ยมันสวิงอย่างนี้มาเป็นอาทิตย์แล้ว ตั้งแต่ผมไปญี่ปุ่นจนกลับมาก็อย่างเหมือนเดิม นะแต่ยังไงมันขึ้นแน่ๆแต่ปัญหาคือมันไม่ได้ขึ้นตอนนี้ นะครับเทรดอย่างระมัดระวังด้วยผมเข้าไวออกไวมากจนบอกไม่ทันแล้ว close all profit อะผมบอกแค่เนี้ย ผมใช้ปุ่มพิฆาตเองกับขายหมู โอเคขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ